ขอบคุณพระเจ้า เรามาเข้าสู่การประชุมระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ด้วยกันเราจะเริ่มต้นด้วยการร้องบทเพลงที่ 378 บทเพลงที่ 378 ชีวิตล้ำเลิศช่างแสนสุขสันต์เอเมน ชีวิตล้ำเลิศช่างแสนสุขสันต์พระคริสต์ทรงเป็นอยู่ภายในข้า ข้าตึงกางเขนร่วมกับองค์ข้า กันช่วยเทียมแทนเรื่องราวสง่า บัดนี้เป็นอยู่มิใช่ตัวข้า พระคริสต์ต่างหากเป็นอยู่ในข้า บัดนี้เป็นอยู่มิใช่ตัวข้าพระคริสต์ต่างหากเป็นอยู่ในข้า ช่างแสนสันติช่างแสนหันษาพระคริสต์ก็รังอยู่ในใจข้า ชีวิตพระองค์ทางพระวิสัยก็รักสำเร็จทั่วทั้งกายใจ ทุกสิ่งของข้าล้วนได้สิ้นสุดส่วนของพระองค์เป็นทุกสิ่งข้า ทุกสิ่งของข้าล้วนได้สิ้นสุดส่วนของพระองค์เป็นทุกสิ่งข้า ช่างน่าโอ้ ช่างแสนสง่าพระคริสต์ปรากฏใหญ่ขึ้นในข้า ไม่ว่าพบภัยสุขเป็นหรือตายไม่มีสักสิ่งให้ข้า อาย สภาพแวดล้อมเรื่องราวทุกอย่างล้วนได้ให้ข้า สำแดงพระองค์สภาพแวดล้อมเรื่องราวทุกอย่างล้วนได้ให้ข้าสำแดงพระองค์ คนลำลำเลิศมีสุขเป็นดีที่ข้าเป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ ข้าไทยพระองค์เป็นที่รักข้า ข้าได้สำแดงราศีออกมา สิ่งใดต้องการสิ่งใดล้างข้า มี ยงพระคริสต์เป็นเป้าหมายข้าสิ่งใดต้องการสิ่งใดนำข้ามีเพียงพระคริสต์เป็นเป้าหมายข้า
โอ้ช่างน่าโอ้อวด
Amen.
โอ้ช่างแสนสง่า
Amen.
โอ้พระคริสต์ปรากฏใหญ่ขึ้นในข้า
Amen.
โอ้ไม่ว่าพบภัยเป็นหรือตาย
Amen.
ไม่มีสักสิ่งให้ข้าอับอาย
Amen.
โอ้สภาพแวดล้อม
Amen.
โอ้เรื่องราวทุกอย่าง
Amen.
โอ้ล้วนได้ให้ข้าสำแดงพระองค์
Amen.
สำแดงพระองค์
Amen.
ชีวิตล้ำเลิศ
Amen.
ทรงเป็นอยู่ภายในข้า
Amen. ใช่
กางเขนร่วมกับองค์ท่าน
Amen. ใช่นี่คือการช่วยเที่ยงแท้ลึกลับสง่า
Amen.
โอ้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการช่วยให้รอดของพระองค์
Amen.
โอ้พระองค์ไม่เพียงแต่ตรึงกางเขน
Amen.
โอ้แต่ยังนำเราไปตรึงด้วยกันกับพระองค์โอ้พระองค์จะสามารถกลายมาเป็นชีวิตของเราโอ้ให้พระองค์สามารถที่จะเป็นอยู่ในเรา
Amen. Amen.
ใช่ชีวิตของเราเป็นอยู่ในเรา
Amen.
ที่ก่อร่างอยู่ในใจของเรา
Amen.
พระองค์ทำพระนิสัยของพระองค์
Amen.
ก่อร่างสำเร็จทั่วทั้งกายใจของเรา
Amen.
อาเมนใช่ชีวิตล้ำเลิศช่างแสนสุขสา
Amen.
โอ้พระคริสต์ทรงเป็นอยู่ภายในข้า
Amen.
โอ้ข้าตรึงกางเขนร่วมกับองค์ท่าน
Amen.
โอ้การช่วยเที่ยงแท้
Amen.
โอ้ลึกล้ำสง่า
Amen.
บัดนี้เป็นอยู่มิใช่ตัวข้า
Amen. พระคริสต์ต่างหากเป็นอยู่ในข้า
เอเมน
บัดนี้เป็นอยู่มิใช่ตัวข้า
เอเมน
พระคริสต์ต่างหากเป็นอยู่ในข้าเอเมน เราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอเมนบทเพลงที่ 378 ชีวิตล้ำเลิศทั้งแสนสุขสันต์พระคริสต์ทรงเป็นอยู่ภายในข้า ข้าตรึงกางเขนร่วมกับองค์ท่านการช่วยเที่ยงแท้ลึกลับสง่า บัดนี้เป็นอยู่มิใช่ตัวข้าพระคริสต์ต่างหากเป็นอยู่ในข้า บัดนี้เป็นอยู่มิใช่ตัวข้าพระคริสต์ต่างหากเป็นอยู่ในข้า ช่างแสนดีช่างแสนพรรษา พระคริสต์ก็ร่างอยู่ในใจข้า ชีวิตพระองค์ทั้งพระวิสัยก็ร่างสำเร็จทั่วทั้งกายใจ ทุกสิ่งของข้าล้วนได้สิ้นสุดส่วนของพระองค์เป็นทุกสิ่งข้า ทุกสิ่งของข้าล้วนได้สิ้นสุดส่วนของพระองค์เป็นทุกสิ่งข้า ช่างน่าโอ้ ช่างแสนสง่าพระคริสต์ปรากฏใหญ่ขึ้นในข้า ไม่ว่าโลกภัยสุขเป็นหรือตายไม่มีสักสิ่งให้ข้าอับอาย สภาพแวดล้อมเรื่องราวทุกอย่างล้วนได้ให้ข้าสำแดงพระองค์ สภาพแวดล้อมเรื่องราวทุกอย่างล้วนได้ให้ข้าสำแดงพระองค์ ผลลัพธ์เริ่มมีสุขเป็นดีที่ข้าเป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ พระทัยพระองค์เป็นที่รักข้าข้าได้สำแดงพระสีออกมา สิ่งใดต้องการสิ่งใดล้ำค่า มีเพียงพระคริสต์เป็นเป้า หมายข้า สิ่งใดต้องการสิ่งใดล้ำค่ามีเพียงพระคริสต์เป็นเป้าหมายข้า เอเมนให้เรานำข้อ2ของบทเพลงนี้มาอ่านอธิษฐานด้วยกันเอเมน
อาเมน
โอ้พระเยซูเอเม
อาเม นใช่ใช่
นช่างแสนสันติ
เอเมน
ช่างแสนหรรษาเอเมน
เอเมนช่างแสนสันต
ฮาเลลูยา
ิโอ้พระองค์ช่างแสนหรรษา
เอเมนเพราะว่าพระคริสต์
เอเมน
โอ้บัดนี้พระคริสต์กำลังก่อร่างอยู่ในใจข้าเอเมน
เอเมน ใช่บัดนี้พระคริสต์ได้ทรงก่อร่างอยู่ภายในเราทั้งหลาย
เอเมนใช่
โอ้บัดนี้พระคริสต์โอ้ก่อร่างอยู่ภายในใจของเรา
อาเมน เอเมนใช่โอ้ชีวิตพระองค์ทั้งพระวิสัยก่อร่างสำเร็จทั่วทั้งกายใจเอเมน
เอเมน เอเมน เอเมนใช่ชีวิตพระองค์โอ้และพระนิสัยโอ้ก่อร่างสำเร็จทั้งกายใจ
อาเมน เอเมน เอเมนใช่ฮาเลลูยาโอ้เพื่อทุกสิ่งของเรา
เอเมน เอเมน
ล้วนได้สิ้นสุดเป็นส่วนของพระองค์เป็นทุกสิ่งของเราเอเม
ใช่ เอเมน ใช่ ใช่ทุกสิ่งของเรา
น เอเมน
โอ้ล้วนได้ สิ้นสุด
Amen.
โอ้ส่วนของพระองค์เป็นทุกสิ่งของเรา
Amen. Amen. Amen.
อาเมน อาเมนลำดับต่อไปเรามาร้องบทเพลงที่ 763 ด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็หักขนมปังครับ
Amen. พระคริสต์คือความหวังราศีข้ามีท่านเป็นชีวิต ทรงให้วิญญาณข้าเกิดใหม่บัดนี้ทรงเปลี่ยนจิตข้า และด้วยฤทธิ์เดชะยิ่งใหญ่ จะเปลี่ยนรูปกายของข้า ทรงให้ข้าเหมือนกับพระกายดังพระชายา ทรงมา ทรงมา ให้ข้าราศีสง่า ทรงเปลี่ยนลักษณะรูปกายข้าเหมือนกายพระองค์ฤทธา ทรงมา ทรงมา เพื่อความต้องการกายข้า ทรงเป็นความหวังราศีของข้า ให้ข้า ราศีสง่า พระคริสต์คือความหวังราศีเป็นความล้ำเลิศพระเจ้า ข้ามีส่วนบริบูรณ์นี้นำพระเจ้าเข้าสู่เรา ทรงมาให้ข้ากับพระเจ้าทุกส่วนผสมประสาน ข้ามีส่วนราศีแพรวพราวจากทององค์ทาน ทรงมา ทรงมา ให้ข้าราศีสง่า ทรงเปลี่ยนลักษณะ รูปกายข้าเหมือนกายพระองค์ฤทธา ทรงมา ทรงมา เพื่อความต้องการกายข้า ทรงเป็นความหวังราศีของข้า ให้ข้า ราศีสง่า พระคริสต์คือความหวังราศีเป็นผู้ช่วยไถ่ชีวิต ร่างกายของข้าทรงช่วยไถ่พ้นจากทุกข์แห่งความตาย ทรงมาเพื่อให้กายของข้าเปลี่ยนรูปราศีสง่า ทรงฝืนความตายชั่วนิรันดร์โปรดปล่อยข้า พลาง ทรงมา ทรงมา ให้ข้า ราศีสง่า ทรงเปลี่ยนลักษณะรูปกายข้าเหมือนกายพระองค์ฤทธา ทรงมา ทรงมา เพื่อความต้องการกายข้า ทรงเป็นความหวังราศีของข้า ให้ข้า ราศีสง่า พระคริสต์คือความหวังราศีทรงเป็นประสบการณ์ข้า ข้าได้พระองค์เป็นชีวิตทรงรวมเป็นหนึ่งกับข้า ทรงมาเพื่อนำข้าเข้าใน ราศีเสรียิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งกับพระองค์ครบครันชั่วกาลนาน ทรงมา ทรงมา ให้ข้าราศีสง่า ทรงเปลี่ยน กษา น้องดูกายข้าเหมือนกายพระองค์ฤทธา ส่งมา ส่งมา เพื่อความต้องการกายข้า ทรงเป็นความหวังราศีของข้า ให้ข้า ราศีสง่า เอเมน พระเยซูเอเมน โอ้พระเยซูเอเมนขอบพระคุณพระองค์ โอ้พระเยซู โอ้ที่พระองค์ทรงมีการเคลื่อนไหวโอ้เพื่อจะสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์โอ้ขอบพระคุณพระองค์โอ้ที่พระองค์ทรงถ่อมพระองค์เองลงมาโอ้กลายเป็นมนุษย์โอ้ผ่านการดำเนินชีวิตมนุษย์โอ้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำตัวของพระองค์มาผสมกลมกลืนกับเราโอ้ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงผ่านการตายโอ้ขจัดออกไปซึ่งอุปสรรคกีดขวางระหว่างเรากับพระเจ้าโอ้พระองค์ทรงเป็นขึ้นกลายเป็นพระวิญญาณโอ้เพื่อนำตัวของพระองค์แจกจ่ายเข้าสู่ภายในเราโอ้ฮาเลลูยาโอ้พระจะทรงเปลี่ยนแปลงเราโอ้ไม่เพียงแต่ในวิญญาณให้เราบังเกิดใหม่โอ้แต่ทุกๆส่วนในจิตของเราโอ้ให้เราสามารถที่จะมีส่วนโอ้ในฐานะแห่งบุตรของพระเจ้าโอ้กระทั่งวันนั้นเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา โอ้ร่างกายของเราก็จะได้รับการไถ่โอ้ถูกนำเข้าสู่สง่าราศีของพระองค์อย่างสิ้นเชิงโอ้พระเยซู ขอบพระคุณพระองค์โอ้ที่พระองค์ทรงให้เรามีความหวังอันสง่าราศีเช่นนี้ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์
ใช่ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
เอเมน
ให้เราได้มีความหวังอันสง่าราศี
เอเมน
ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคนบาปอย่างเรา
เอเมน
ที่ให้เราทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของพระองค์
เอเมน
เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้า
เอเมน
เป็นผู้ที่มาร่วมรับสุขตัวของพระองค์
เอเมน
มีส่วนในพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์นี้
เอเมน
มากินดื่มและรับสุขตัวของพระองค์
เอเมน
บนโต๊ะงานเลี้ยงอันศักดิ์สิทธิ์นี้
เอเมน
ใช่พระเยซู
เอเมน
วันนี้เรามาระลึกถึงพระองค์
เอเมน
ขอบพระคุณสำหรับการตายของพระองค์
เอเมน
ให้เราได้รับฐานะเป็นบุตรของพระองค์
อาเมน
พระเยซู
อาเมน
ทรงเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลาย
เอเมน
ให้เรามีคุณสมบัติ
เอเมน
ที่จะเป็นมรดกของพระองค์
เอเมน
พระเยซู
เอเมน
วันนี้เรามากินและดื่มตัวของพระองค์
เอเมนฮาเลลูยาเอเมน
ใช่องค์พระคริสต์คือความหวังราศี
เอเมน
รำลึกพระเจ้า
เอเมน
ทุกคนมีส่วนในความบ ริบูรณ์นี้ พระเจ้าเข้าสู่เราทั้งหลาย
Amen.
ให้เรากับพระองค์เป็นหนึ่งกันอย่างสิ้นเชิง
Amen. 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 อาเมนเราร้องบทเพลงที่763 เอเมนเฉพาะข้อที่4ครั้งหนึ่ง อาเมน พระคริสต์คือความหวังราศีทรงเป็นพระสงฆ์การข้า ข้าได้พระองค์เป็นชีวิตทรงรวมเป็นหนึ่งกับข้า ทรงมาเพื่อนำพาเข้าใน ราศีเสรียิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งกับพระองค์ครบครันชั่วกาล นาน ทรงมา ทรงมา ให้ข้าราศีสง่า ทรงเปลี่ยนลักษณะรูปกายข้าเหมือนกายพระองค์เองข้า ทรงมา ทรงมา เพื่อความต้องการกายข้า ทรงเป็นความหวังราศีของข้า ให้ข้า ราศีสง่า
อาเมนลำดับต่อไปเรามาร้องบทเพลงนมัสการพระบิดาในบทเพลงที่19ครับ
Amen. พระบิดาเจ้าเราขอสักการถวายเพลงสรรเสริญร่วมกันวิสุทธิ์ยิ่งสูงฟ้าสารพัดทรงคุณเทิดทูนนิจนิรันดร์ พระทัยบิดาเปี่ยมระเลิศล้ำการงานพระองค์ล้วนชอบธรรม แต่เราวิสัยแบ่งแยกวิสุทธิ์ให้ข้ามีส่วนในองค์ธรรม ทรงอาศั โลหิตพระคริสต์นั้นให้ข้าวิสุทธิ์ชั่วนิรันดร์ และยังทรงอาศัยหลักความจริงแบ่งแยกกายกว่าสิ่งทุกสิ่ง พระองค์อาศัยพระวิญญาณนั้นแยกข้าวิสุทธิ์แด่องค์ธรรมทั่วทั้งกายและจิตและวิญญาณได้กลับกลายวิสุทธิ์ครบครัน อาศัยพระคุณข้าจึงได้รับชีวิตพระคริสต์บริสุทธิ์เหตุนี้ข้าจึงมีส่วนร่วมรับพระวิสัยแบ่งแยกวิสุทธิ์ วันนั้นอยู่ในเมืองบริสุทธิ์มีส่วนอันสมบูรณ์วิสุทธิ์จะเป็นพยานนั้นไม่หยุดว่าทรงบริสุทธิ์ที่สุด Amen.
โอ้อับบาพระบิดา
พระบิดา Amen.
พระบิดาเจ้าเราขอสักการ
Amen.
ถวายเพลงสรรเสริญร่วมกัน โอ้วิสุทธิ์ยิ่งสูงกว่าสารพัน
Amen.
โอ้สมควรเทิดทูนนิจนิรันดร์
จากเราพระบิดา
Amen. Amen.
รักโอเปี่ยมด้วยรักนะ การงานพระองค์ล้วนชอบธรรม
Amen.
พระนิสัยแบ่งแยกวิสุทธิ์
Amen. Amen.
ข้ามีส่วนในองค์พระ
Amen. ใช่อับบาพระบิดาโอ้เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลายแก่เรา โอ้อับบาพระบิดาขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเลือกสรรเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกโอ้ให้เราเป็นผู้ที่ถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์โอ้อับบาพระบิดาขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ยังทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าโอ้ให้เราได้รับฐานะแห่งบุตรโอ้ให้เราได้มีส่วนในชีวิตของพระองค์มีส่วนในพระนิสัยอันบริสุทธิ์ของพระองค์โอ้ให้เราสามารถที่จะร้องเรียกพระองค์โอ้เป็นอับบาบิดาของเราโอ้อับบาพระบิดา เรารักพระองค์
ใช่โออับบาพระบิดาโอ้เราทั้งหลายรักพระองค์โอ้เราขอถวายสักการพระองค์โอ้ถวายเพลงสรรเสริญร่วมกันโอ้วิสุทธิ์ยิ่งสูงกว่าสารพันโอ้สมควรเทิดทูนนิจนิรันดร์
Amen. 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 Amen.
อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลาย
Amen.
เรามารับสู่บทเพลงนี้ด้วยกันอีกหนึ่งรอบแล้วครับลองเฉพาะข้อ1ข้อ5และข้อ6ครับ
Amen.
พระบิดาเจ้าเราขอสากันถวายเพลงสรรเสริญร่วมกัน วิสุทธิ์ยิ่งสูงกว่าสารพันทรงควรเทิดทูนนิจนิรันดร์ อาศัยพระคุณข้าจึงได้รับชีวิตพระคริสต์บริสุทธิ์เหตุนี้ข้าจึงมีส่วนร่วมรับพระวิสัยแบ่งแยกวิสุทธิ์ วันนั้นอยู่ในเมืองบริสุทธิ์มีส่วนอันสมบูรณ์วิสุทธิ์จะ เป็นพยานนั้นลำไม่หยุดว่าทรงบริสุทธิ์ที่สุด เอเมนให้พี่น้องทุกคนนะครับพร้อมใจกันมานมัสการพระบิดาของเรานะครับอย่างพร้อมเพรียงกันทุกๆคนสามารถที่จะเปิดปากนมัสการพระบิดาของเราด้วยกันเอเมน โอ้อับบาพระบิดา เอเมน อับบาพระบิดาสรรเสริญพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาที่ทำให้เราสามารถที่จะมีส่วนในพระพรเช่นนี้โอ้ให้เราสามารถที่จะมีส่วนในการแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์โอ้ทั้งในวิญญาณของเราทั้งในจิตโอ้ทั้งในร่างกายโอ้จนกระทั่งเราได้รับความรอดอย่างสมบูรณ์โอ้อับบาพระบิดาโอ้เราสรรเสริญพระองค์โอ้สำหรับการโอ้ฮาเลลูยาเส้นกำกับที่อยู่ในแผนการบริหารของพระองค์การแบ่งแยกบริสุทธิ์นี้ อับบาพระบิดาสรรเสริญพระองค์ เอเมนโอ้อับบาพระบิดาเอเมนอับบาพระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ โอ้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดโอ้แม้เราจะต่ำต้อยที่สุดโอ้แต่ขอบคุณพระองค์ที่การแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์ได้มาถึงเราทั้งหลายโอ้กระทั่งในขณะที่เราตกต่ำอยู่นั้นโอ้พระองค์ได้ทรงแบ่งแยกเราให้บริสุทธิ์โอ้จนเราได้กลับใจเชื่อโอ้จนเราได้บังเกิดใหม่โอ้ฮาเลลูยาโอ้การแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์ยังคงดำเนินต่อไปโอ้จนกว่าเราทั้งหลายจะถูกนำเข้าสู่สง่าราศี โอ้อับบาพระบิดาโอ้ในวันนั้นโอ้เราทั้งหลายจะมีส่วนในสง่าราศีของพระองค์โอ้มีส่วนในพระนิสัยที่แบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระองค์โอ้อับบาพระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ เอเมน สำหรับการประชุมหักขนมปังในเช้าวันนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้